อ้าวมาค่ะอีหาพวกแก ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kumaamong Channel กันด้วยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ เช่นเคยเนาะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเป็นเอมม่านะคะทุกคนค่ะก็คือน้องเขาปรับใหม่ถูกไหมปรับมาพักหนึ่งแล้วนะก็คือเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะคะทุกคนค่ะอย่าไปค่ะเราก็จะลงตรงนี้นะคะไปปั่นไฟกันเลยเนาะโอ้เดี๋ยวนะ กรี๊ดมันมาแล้วโอ้ลาไก่ฉันนะคะอีห่าพวกเธอตัวอะไรเอ่ยโอ้โหเดี๋ยวนะคุณพี่ กรี๊ดกรี๊ดมากทุกคนค่ะไม่ได้เจอนางแจ็คเดอะริปเปอร์มาประมาณสิบชาติแล้วนะคะอีห่าทุกคนคือน่ากลัวจังเฮ้ย ฉันจะโดนสับเม็ดหรือเปล่านะคุณพี่คะ อย่านะ อย่า เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเขาจะทำสเต็ปอ่ะ อย่าอย่าอย่านะ ทำอะไรคุณพี่ เอ๊ะทุกคนค่ะเขาทำอะไรน่ะ เขาทำอะไรน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะมุ้ยมันมันจะแกล้งดิฉัน กูว่าแล้วอีปลาไพร่ อย่ามาเก่งกับกูนะคะอีปลาทองกูล่าอยู่ใกล้ฉันนะคะอ่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะทุกคนดิฉันดิฉันไม่ใช่คนใจง่ายนะคะทุกคนค่ะอ่า ดิฉันดูนะคะว่ามันจะต้องมูลือฉันแน่ๆเลยอ่ะไปห่อฉันพบกับ something นะคะก็คือน้องจิตรกรนะคะยี่ห้าทุกคนค่ะดิฉันก็จะช่วยน้องเขาปั่นเลยเนาะโอ้อ่ะอ่ะเชียทุกคนทุกคนอ่ะนี่ค่ะ skill ใหม่ ไป อ่ะ
Are you sure about that?
อย่าทุกคนอื้อหือกรีดกรีดไม่นะนี่เขาจะปล่อยหรืออะไรอ่ะทุกคนดิฉันกลัวจัง <laughs> อย่านะอย่า ดูมันจะตีทุกคนเลยมันมันดึงเม็ดดิฉันไม่อยู่หรอกนะไม่อยู่ค่ะอย่าทุกคนอุ้ยเพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันน่ะเพื่อนโอ้ยนั่นไงนั่นไงในนี้ในนี้ในนี้ใช่ไหม อ่ะไม่มีนะคะอย่าทุกคนค่ะอยู่ไหนอะแกดิฉันจะไปหาเพื่อนนะคะทุกคนน่าจะอยู่หลังโรงพยาบาลกันเนาะเฮ้ยฉันกลัว <laughs> ฉันกลัวนะแก เออขิดไปหนึ่งแล้วนะคะอีห่าทุกคนค่ะ อ่านี่ค่ะคุณพี่ฮิวดิฉันหน่อยอ๋อเจ็บเม็ด คุณพี่ อ่ะคุณอ่ะ ทุกคนค่ะเอมม่าโดนมูลือนะคะทุกคนเอ้าฮิวแม่หน่อยสิลูก โอเคคือจะเอาให้เสร็จก่อนเนาะไปค่ะ เอาเลยอ่ะเดี๋ยวนะผัดกันตุยทีละคนสองคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะแกใจเย็นเนาะใจเย็นนะคะทุกคนเอออีนี่ไปก่อนเดี๋ยวดิฉัน ดิฉันเออ ก็อย่างนี้แหละเนาะคนมันไม่มีคู่ต้องดูแลตัวเอง <laughs> กล่องเออไม่ไม่ก็กล่องอยู่ตรงไหนทุกคนค่ะกล่องกล่องเออหีบสมบัติอือโอ้ยตายห่าแล้วทุกคนทำไงดีอุ้ยแต่หลุมกับเรานะ เฮ้ยเก๋เลิศเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปังมากดีมากไปช่วยน้องนั่นต่อเร็วอ้าว นี่ทุกคนค่ะคือดิฉันเนี่ยต้องการเข็มฉีดยานะแต่สิ่งที่ออกมาจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการในตอนที่อยากได้แต่มันไม่มีให้เกตอีห่าทุกคนค่ะแล้วคือสองคนนั้นกำลังจะขิดแล้วเนาะ ทำไงดีอ่ะทุกคนเครื่องปั่นไฟก็คือเหลือสามนะฉันต้องหาไอ้นี้ก่อนนะเข็มฉีดยาเฮ้ยฉันว่าฉันไปฮิวคนนั้นดีกว่า เดี๋ยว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  อุ๊ยมันจุกอยู่กับ สักคนนะคะอย่างดิฉันไม่ฮิวนักจิตรกรก่อนดีกว่าเนาะไปค่ะทุกคนน้องๆค่ะพี่ๆทุกคนใจเย็นไว้นะเอ็มม่ามาแล้วฮิวหน่อยอ่ะ ฮิวไม่ได้เออเลิศมานี่มานี่มานี่นั่นแหละปังปุริเยเลตโนดนะคะอีห่าพวกเธอนั่นแหละฮิวโอ้ยดึงดึงเม็ดฉันหน่อยฉันชอบดึงเม็ด ไปค่ะทุกคนค่ะเก้าอี้ตรงนี้ก็คือ ขอแทะหน่อยนะคะจิกินเลยอร่อยมากโอ๊ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้นี่หว่าอีห่าทุกคนเกือบแล้วนะคะถ้าดิฉันพังเสร็จมันอาจจะมาเนาะ วิแต่นางนักบวชหญิงคนนั้นคือขิดแล้วว่าทุกคนค่ะ ไม่ได้นะแก โอ๊ยเอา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  ชิบหายแล้วทุกคนค่ะดิฉันปิงค่ะอย่าพวกเธอน่ากลัวมาก เอาล่ะดิฉันก็จะพังเครื่องตรงนี้เลยนะคะ วิมันจับอีนั่นลงห้องวีเลยทุกคนทำไงดีอ่ะ ดิฉันสิ่งที่ควรจะทำอย่างเดียวในตอนนี้คือปั่นไฟนะคะอย่าทุกคนขาสามเครื่องดิฉันต้องอ่ะเดี๋ยวนะ เอออืมฉันเห็นเหมือนแรงแค้น ไปค่ะดิฉันจะไปต่อไม่สะดุดแล้วนะคะอย่าทุกคนค่ะนี่ค่ะเครื่องปั่นไฟที่นางนักบวชหญิงปั่นค้างไว้นะคะฉันจะปั่นต่อเองอ้าฉันจะสานฝัน นี่ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะอย่าพวกแกตอนนี้นะคะเครื่องก็เหลือหนึ่งแล้วนะคะอย่าทุกคนไวเวอร์มีคนปั่นอยู่นะคะอีกคนนึงและที่ฉันก็ปั่นพอดีเนาะโอเคไปค่ะรู้สึกว่าเครื่องนั้นน่าน่าจะปั่นได้เยอะแล้วโอ้กรีดเลิศมากแปดสิบเปอร์เฮ้ยถ้างั้นฉันจะกลับไปช่วยนางนักบวชหญิงอ้าใจเย็นๆนะ อ้าว โอ้ไม่มันขีดแล้วทำไมดีโอกรีด เอาล่ะดิฉันคือผู้เสียสละในแมตช์นี้ ดิฉันจะช่วยเธอเองโอเคปังมากไปค่ะคุณแม่หนี แบบไม่คิดชีวิตรู้สึกว่าถ้าจิตรกรโดนรอบนี้น่าจะขิดแล้วเนาะทุกคนดิฉันบอกเพื่อนนะคะว่าให้ตามมาเนาะตามฉันมาเลยนะแรงแค้นที่มันกำลังไปทางนั้นน่ะตามฉันมา เอาล่ะเอมม่าก็จะขอเรียกคุณพ่อออกมาก่อนนะฮะ นี่ค่ะ แล้วเอมม่าก็จะเต้นนะคะอันนี้นี่นี่นี่เต้นเต้นโอเคเลิศอันนี้ดาแดแดดอแดนะคะอีห่าทุกคนค่ะก็ นี่เลยนะคะอีห่าพวกเธอดิฉันออกนะ ออกนะฮะแก ออกนะฉันออกนะอุ้ยนี่ไงเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว มาแกเดี๋ยวนะถ้าสมมติว่ามันวาร์ปมาก็คือกรีดนะเอ้ยแต่มันเพิ่งวาร์ปไปนี่ทุกคน ตายแล้วทุกคนค่ะนางคนนั้นน่ะทำไงดีอ่ะ เราควรจะกลับไปช่วยไหมหรือว่าเราควรออกโอเคเราควรออกเนาะมาค่ะอีหานนักจิตรกรออกนะลูกออก ออกนะโอเค number one